อนาคตของมันสำปะหลังเราจะไปฝากอยู่ที่แป้งได้มากน้อยแค่ไหน เพราะมีคนบอกว่าแป้งเนี่ยมันมีแนวโน้มที่พอไปได้ โดยเฉพาะแป้งที่เขาเรียกอะไรนะฮะ Modified strach พวกนี้มันคืออะไร
Modified starch ครับ
มันไปได้ไหมครับ
ผมคิดว่า ทั้งส่วนของแป้งนั้นเนี่ยมี potential ที่จะไปหรือมีศักยภาพที่จะไปได้เยอะ
อืม
เพราะผมคิดว่านอกจากการที่จะลดต้นทุนการผลิตของหัวมันแล้วเนี่ยนะฮะเราคงจะต้องมาพัฒนาประสิทธิภาพของอุตสาหกรรมแป้ง
อืมอืม
นะฮะอุตสาหกรรมที่จะผลิตให้มีสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ให้เราสามารถขายให้เป็นสินค้านอกจาก แป้งธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็น Modified strach ซึ่งจะสามารถใช้กับอุตสาหกรรมอีกมากมาย
อืม
ตั้งแต่กระดาษตั้งแต่สิ่งทอนะฮะอุตสาหกรรมกาวพลายวูดอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย
ขนมขนมที่
ขนมนะใช้แทนแป้งข้าวสาลีต่างๆยังมีโอกาสยังไปเยอะแล้วซึ่งขณะนี้สถาบันของผมเนี่ยก็กำลังทำมีโปรเจกต์อยู่มากมาย
อืม
รวมทั้งแม้กระทั่งที่จะผลิตเป็น ถุงที่จะใส่สลายตัวได้เพื่อแก้ไขปัญหา pollution ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
หมายความว่าถุงพลาสติกที่เราบ่นๆกันว่าพลาสติกไม่ย่อยสลาย
ครับผมครับครับครับ
ถ้าเราใช้มันสำปะหลังผสมหรือว่ามันสำปะหลังกันกันเต็มที่เลย
อันนี้อันนี้ในทางในทางที่จะในทางปฏิบัติทำได้แล้วเพียงแต่ขณะนี้เรื่องต้นทุนยังมีปัญหาอยู่
แทนโฟมได้ไหมครับไอ้กล่องโฟม
แทนเช่นเดียวกันโฟมนี่ก็เป็นสินตัวหนึ่งซึ่งเรากำลังมองดูอยู่
ช่วยใส่
นะฮะ
อืม
ของ
แม้แต่แม้แต่จะเอามาผลิตเป็นไอ้ กรดชนิดหนึ่งซึ่งเรียก succinic acid เนี่ยต่อไปนี่ก็จะไปผลิตเป็นพวกผงซักฟอกเป็นยารักษาโรคอะไรต่างๆอนาคตยังไปอีกเยอะเพราะอะไรก็เพราะขณะนี้เทคโนโลยีในแง่ในด้านของ แป้ง
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งแป้งข้าวโพดแป้งอะไรต่างๆซึ่งต่างประเทศได้พัฒนาไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำมา นำมาซื้อมา apply มาพยายามที่จะ
เทคโนโลยีเนี่ยทำได้แต่ขณะนี้ราคามันยังไม่คุ้มใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าถ้ามันลงไปตามปริมาณ
น่าจะยิ่งทำให้ง่ายใหญ่ยิ่งจะง่ายใหญ่อันนั้นคือ
ผลผลิตใหม่เนี่ยมันทำสบาย
อืม
อนาคตนะ
แต่แต่แต่ผมขอขอมันคือคือสองสองสามสามสี่ปีก่อนเนี่ยนะฮะสถาบัน
ครับ
ที ดี ไอ ก็ได้ทำวิจัย
อืม
ให้กับสถาบันมันสำปะหลังเนี่ยนะฮะว่า อนาคตในการใช้มันสำปะหลังจะเป็นยังไง
ครับ
เราก็ดูหลายอันนะฮะแต่ผมอยากจะ ผมคิดว่าแป้งเนี่ยเป็นอันหลัก
อืม
เราคงจะกลับมาใช้สำหรับเป็นอาหารสัตว์
อืม
ถ้าเผื่อคือคือเรากำลังมองว่าตลาดยุโรปเนี่ยจะค่อยๆอันตรธานไป
ครับ
นะฮะมันก็จะค่อยๆหมดไป แล้วเมื่อหมดไปแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แป้ง นะฮะแล้วแป้งเนี่ยเป็นเป็นเป็นอันที่จะมี อนาคตแจ่มใสที่สุดแล้วผมอยากจะเติมเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าแป้งแม้กระทั่งแป้งดิบ
อืม
นะฮะถ้าหากว่าทางกระทรวงพาณิชย์จะเวลาในการไปเจรจานั้นพยายามหาตลาด แป้งดิบ นะฮะ พยายามชักชวนให้เพราะว่าแป้งดิบเนี่ยมีการคุ้มครองในทุกประเทศในอัตราที่สูงมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในการเจรจาต่อรองเวลายื่นหมูยื่นแมวกันใน ดับเบิลยู ที โอ ที่ไหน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 ก็ตามเราจะต้องถือว่าแป้งแป้งเนี่ยนะฮะ
สำคัญที่เราจะต้องพยายามผลักดัน
starch เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นรายการเบอร์หนึ่ง
อื
ตอนนี้เกาหลีกับจีนก็ทำอยู่
เป็นรายการเบอร์หนึ่งในการเจรจา
ท่านรัฐมนตรีเห็นด้วยตรงนี้นะครับครับ
ครับตอนนี้เกาหลีกับจีนก็ทำอยู่ฮะเนี่ย
ครับครับ
เสร็จแล้วต่อมาที่เราจะใช้ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกอาหารสัตว์
อืม
ก็ยังใช้ก็เริ่มใช้บ้าง
ครับ
นะฮะ แล้วก็ อันหนึ่งที่เราจะไม่มีวันใช้แต่มีการคนพูดเสมอทุกคนที่พูดมันทุกครั้งที่มีคนพูดเรื่องมัน มันสำปะหลังก็คือเอาไปทำแอลกอฮอล์
อืม
อันนั้นเนี่ยนะฮะนอกจากเราให้ลดภาษี โดยคือภาษีที่เราคิดสำหรับ
แอลกอฮอล์
ที่คิดกับเบนซินเนี่ย คือถ้าเผื่อเราคิดภาษีเบนซินกับแอลกอฮอล์เท่ากันนะฮะ
ครับ
ไม่มีทางคุ้ม
อืม
นะฮะ
หมายความว่าเบนซินยังคุ้มกว่า
วิธีเดียว เบนซินจะดีกว่าเสมอฮะ
ถ้าคิดภาษีเท่ากัน
นะ
ครับ
นอกจากว่าเราลดภาษีพิเศษ
สำหรับแอลกอฮอล์
ให้กับแอลกอฮอล์นะฮะซึ่งซึ่งผมคิดว่าในแง่ในแง่เหตุผลทั้งทั้งปวงแล้วมันไม่ควร
อืม ครับแล้วฟรุตโตสนะครับ สารความหวานที่เขาเรียกฟรุตโตส
พวก อันนี้อันนี้มาต้องผ่านการเป็นแป้งทั้งทั้งนั้น
ต้องแป้งก่อนต้องเป็นแป้งก่อน
ทำเป็นแป้ง
พอเป็นแป้งแล้วเขาจะไปทำอะไรก็ตามใจ
ตอนนี้มีโรงงานที่แก่งคอยรู้สึกวันหนึ่งซื้อตั้งเป็นพันตันไม่ใช่หรือครับ
มีโรงงานโรงเดียวที่ผลิต high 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 fructose นะฮะคือโรงงานเจ้าคุณที่คงแก่งคอยนี่แหละนะฮะ
ครับ อืม อืมครับ
แล้วก็กำลังผลิตก็ไม่มากนักแต่ปัญหาที่เขาติดอยู่ขณะนี้มันปัญหาที่ว่า อย.ไม่คือมันติดอยู่ที่อาหารและยา ไออุตสาหกรรมไม่คือใครไปขอตอนนี้ขอไม่ได้มีได้โรงนี้โรงเดียว
ยังไม่รับรอง เอาอย่างนั้นแหละครับ
ครับเพราะว่ามันมี เอ่อมันมีกฎ ของทางอย.เนี่ยซึ่งยัง protect ไอสินค้าน้ำตาลน้ำตาลอยู่อันนี้อันนี้ซึ่งมันติดอยู่
อ๋
เปล่า
ตรงนี้เอง
อ
เปล่าคือคือต้องเข้าใจด้วยนะฮะว่านโยบายของเราเกี่ยวกับตัวน้ำตาล
อืม
เพราะว่าไอ้ฟรุกโตสเนี่ย มันมาทดแทนน้ำตาล
อืม
ขณะนี้เราก็มีนโยบายอีกชุดหนึ่ง นะฮะสำหรับน้ำตาล ไอ้โรงงานฟรุกโตสเนี่ย บี โอ ไอ ให้ privilege ไป
ครับ
โดยไม่ได้สำสำนึกว่าอันนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับนโยบายน้ำตาล
อืม
นะซึ่งเรามีการคุ้มครองเราตั้งราคาน้ำตาลภายในประเทศให้มันสูง
อืม
นะฮะเกินกว่าที่มันควรจะเป็นแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นการ subsidize ผู้ผลิตเสร็จแล้วเราก็มีคนเราก็
ชาวไร่อ้อย ผู้ผลิตนี่คือทั้งโรงงานน้ำตาลและทั้ง
ผู้ผลิตผู้ผลิต
ทั้งชาวไร่อ้อยครับ
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
ชาวไร่อ้อย
อืม
นะฮะเสร็จแล้วเราก็มีโรงงาน สร้างขึ้นมาเพื่อให้แข่งกับชาวไร่อ้อย
คือฟรุตโตส
ก็คือฟรุกโตสมันก็เกิดปัญหา
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนมีหัวใสขึ้นมาที่จะ อนุมัติให้เกิดไอโรงงานอันนี้ขึ้นมา ขณะที่เรามีนโยบายเกี่ยวกับ น้ำตาลอยู่
นะเมื่อกี้เราพูดถึงไอ้พวกสารความหวานซึ่งเป็นเป็นทางเลือกหนึ่ง
ครับ
นะเรื่องของการ แปรรูปแป้งเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆทั้งกระดาษทั้งอาหารก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม ครับ
แต่มันสำปะหลังมันไปได้มากกว่านั้นนะมันสามารถไปผลิตเป็นเอ่อเป็นเป็นพวกสารอินทรีย์ต่างๆกรดมะนาวก็ดี
ครับ
ครับใช่
ก็ผลิตได้ผงชูรสนะครับทุกวันนี้ที่เราส่งออกนะฮะเราไม่เราเราเห็นตัวเลขส่งออกเป็นผงชูรสที่จริงในนั้นเกินครึ่งเป็นมันสำปะหลังนะครับ
ใช้เยอะเลย ครับ
อันนั้นก็มาจากแป้งอีกเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็คือก็คือไปทางแป้ง
นะ
ฟังดูอนาคตไปทางนั้นนะครับ
แล้วถ้าเรามามองเนี่ย ในรูปของมันเส้นเองเนี่ยก็มีทางที่จะ ไปในตลาดที่ นอกเหนือจากที่ปัจจุบันนี้ที่เราเราทำอยู่แล้วปัจจุบันเราส่งไปสหภาพยุโรปเราส่งไปเกาหลี
ครับ
เรากำลังทำมาอยู่กับทีมงานที่ที่ทำเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยทำยังไงให้เป็นมันเส้นที่ปลอดดินทรายเป็นมันเส้นที่สะอาด
อืม
เพื่อส่งไปให้ตลาดที่ก็ทุกวันนี้ก็นำข้าวเม็ดข้าวโพดไปทำ แป้งแล้วก็แป้งไปทำสารความหวานไฮฟรักโตไซรัปใช้อยู่ในประเทศเนี่ย นะถ้า
เรามันสำปะหลังแทน
เราเอาแป้งไอ้มันเส้นเนี่ยนะครับไปบอกเขาว่านี่คุณเอาไปใช้แทนได้แล้ว
มันเส้น
อ๋อที่เขาตัดเป็นลูกเต๋าอะไรทำนองอย่างนั้นแบบครับ
ต้นทุนมันถูกกว่า ก็เนี่ยเรากำลังดูอยู่ว่าในรูปแบบไหนที่มันเหมาะที่สุด
ครับ
แล้วเราก็ไปจอด
ผมฟังคุณชลอพูดเมื่อกี้เนี่ยอย่างเช่นว่าจะไปทำพลาสติกหรือทำโฟมก็ดีเนี่ยนะครับก็ไปแข่งกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม เพราะว่าที่ที่มาจากปิโตรเลียมมันก็ทำพลาสติกทำทำโฟมทำอะไรต่ออะไร ก็หมายความว่าถ้าประชาชนคนในโลกนี้ตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมมากๆเนี่ยเขาอาจจะหันมามันสำปะหลังมากขึ้น
คือข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นชัด
ที่ย่อยสลายอะไรก็ได้ฮะ
มามันเห็นชัดอยู่แล้วเนี่ยฮะว่าปัญหาของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดขึ้นกับประเทศที่เจริญแล้วตลอดเวลาเพราะงั้นเนี่ย
ของที่ย่อยสลาย ของที่ย่อยสลาย
requirement หรือกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆนะในต่างประเทศนั้นเนี่ยมันจะเริ่ม
ครับ
จะเริ่มบังคับให้ทุกคนต้องหันมาใช้สารที่สลายตัวได้โดยทางธรรมชาติโดยชีวภาพเพราะงั้นเนี่ยนะฮะบทบาทของมันสำปะหลังมันจะเข้าไปตรงนี้
อาจจะไม่ใช่มันอย่างเดียวจะเป็นกระดงกระดาษอะไรก็ได้
อืม
แล้วเราต้องเตรียมตัวไว้สำหรับอนาคตข้างหน้า
ครับ